ซาคาตะ คินโทกิ มนุษย์ผู้ถูกเลือกให้หยุดโอดิน ถ้าแร็กนาร็อกคือศึกตัดสินชะตามนุษยชาติ งั้นชายคนนี้คือไพ่ใบสุดท้ายของมนุษย์ ซาคาตะ คินโทกิ ตัวแทนมนุษยชาติในรอบที่ 12 ผู้ถูกวางตัวมาตั้งแต่ต้น ว่าเป็นอาวุธฆ่าโอดินของฝั่งมนุษย์ เขาเกิดในญี่ปุ่นยุคเฮอัน ในชื่อที่หลายคนคุ้นหู คินทาโร่ เด็กที่แข็งแรงผิดมนุษย์ ถึงขั้นปล้ำหมีตั้งแต่ยังไม่โต และเมื่อโตขึ้น เขากลายเป็นตำนานในอีกชื่อหนึ่ง นักล่าอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งยุคเฮอัน แต่สิ่งที่ทำให้คินโทกิแตกต่าง ไม่ใช่แค่พลัง แต่คือหัวใจ เขาไม่ใช่มนุษย์ที่ต่อสู้เพราะความแค้น แต่เป็นชายที่แบกรับความหวังของคนทั้งโลก จนได้รับฉายา มนุษย์ที่เป็นที่รักที่สุดในประวัติศาสตร์ แม้ตัวเขาเองจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะพูดอะไรกับผู้คน เขาก็เลือกจะตอบเพียงอย่างเดียว ผมจะรับมันไว้เอง ความหวังทั้งหมดของพวกคุณ เมื่อเข้าสู่สนาม เขาได้พบกับวาลคิรีผู้ขี้อายที่สุด สเก็กกิลด์ หญิงสาวที่แม้แต่บรุนฮิลดยังบอกว่า introvert ขั้นสุด แต่คินโทกิใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาที ก็ทำให้เธอเชื่อใจ และโวลุก็ถือกำเนิดขึ้น ไม่ใช่อาวุธใหม่ แต่เป็นขวานยักษ์เดิมของเขาที่แตกเปลือก เผยร่างเทพออกมา คินโทกิไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เขาคือผู้สืบสายเลือดเทพดึกดำบรรพ์และบนมือขวาของเขามีสิ่งที่เรียกว่า รูนแห่งเอริน พลังแสงที่สามารถเปลี่ยนออร่าให้กลายเป็นพลังรูปธรรม เมื่อรูนถูกปลดปล่อย ชายคนนี้สามารถยืนชนกับโอดินได้โดยตรง ท่าไม้ตายของเขาคือ Golden Lightning Axe Furious Flash การฟาดขวานที่ไม่ใช่แค่แรง แต่เร็วพอจะทิ้งภาพติดตา และรุนแรงพอจะบังคับให้เทพสูงสุดต้องหลบ และเมื่อถูกถามว่าเขากลัวโอดินไหม คินโทกิตอบเรียบง่าย แต่โคตรหนัก โอดิน ฉันจะฆ่าเขา เพราะจุดสุดของฉันกับเขา มันมีได้แค่คนเดียว นี่ไม่ใช่ความแค้น แต่คือการหยุดแผนการของเทพที่คิดจะเขียนชะตาโลกใหม่ นี่คือซาคาตะ คินโทกิ สัตว์ประหลาดผู้ใจดี มนุษย์ที่ยืนอยู่แถวหน้า เพื่อบอกเหล่าเทพว่า มนุษย์ยังไม่ยอมตายง่ายๆ